อาทิตย์หน้า ประชาสัมพันธ์ จะมีพระป่า มะเร็งท่อน้ำดี ที่นี่วันที่14วันเสาร์ นี่ เดวิดก็มาให้แล้วนี่ พระป่า 10,000 มาประเดิมแล้ว มาประเดิมแล้ว 10,000 บาท เขาจะมีตรวจด้วย ใช่ไหม เขาจะมีหมอมาตรวจด้วยมะเร็ง ใครสงสัย มี พวกนี้ถ้าเอาไม่ทันมันก็ไปทั้งเขา เขาเลยมี ตรวจประจำ ถ้าเพิ่งเจอ กำลังว่างั้นนะ อันนั้น มีโอกาสหาย บางคน ตรวจแล้วตรวจอีกนะก็ไม่เจอ คือมัน แต่มันก็อยู่ในตัวนั่นแหละอยู่ในตัวเรานั่นแหละ อยู่ที่หมอที่เครื่องมือ อันนี้ ก็เลยทำเป็นพระป่าหลวงพ่อเลยทำเป็นพระป่า วันเสาร์ที่จะถึงนี้ อีกอาทิตย์หนึ่ง เดวิดมาประเดิมแล้ว 10,000 บาท มะเร็งท่อน้ำดี ก็มันมีหลาย โรคมันก็มีทุกโรคเลยทั้งโรค อันนี้คือโรคร่างกาย โรคภายในเหมือนกันเราก็ต้องดูแล โรคภายในคือจิตใจ ต้องเลี้ยง ต้องบำรุงด้วย บุญ สะสมบุญเอาไว้ เราไม่รู้ว่า ชีวิตเราจะยัง ยืดยาวอยู่ไหมอะไรอย่างนี้ คือเราไม่ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ดูก่อนท่านทั้งหลาย ขยาวยะธรรมาสังขารา พระพุทธเจ้าท่านสอน สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง จงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม คือทำประโยชน์ให้พร้อมกัน ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่น ด้วยความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าท่านสอน เตือนพวกเราเตือน พวกเราไม่ให้ประมาท เวลามีกำลังมี สังขารยังดีอยู่เพราะยังไม่เข้าวัดหรอก ยังไม่ไป ยังแข็งแรงอยู่ยังหา ทำงานก่อน มันไม่ได้บอกเรา สังขารร่างกายเนี่ยไม่ได้บอกเรา ว่ามัน จะแข็งแรงไปถึงเมื่อไหร่ ท่านถึงไม่ให้ประมาท ในบุญเล็กๆน้อยๆก็อย่าได้ประมาท ให้หลีกเลี่ยงขนขวายสร้างคุณงามความดี เป็นการให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ก่อนจะหลับก่อนจะนอนก็ ไหว้พระสวดมนต์ ไม่ได้เยอะก็เอา ย่อ อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโน ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ภาวนา ไม่เอามาก ทั้ง5 นาที10 นาที ค่อยๆขยับขึ้น ถ้ามันสงบแล้วมันก็เดินหน้าไปเรื่อยนะไม่ เพียงแต่ มันน้อยไป ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเดียว นั่นแหละ ก็ให้ทุกๆท่านทุกๆคนได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนานั่นแหละศีลก็ศีลห้า พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนมาแล้ว 2,500 กว่าปีแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่ล้าสมัย ยังทันสมัยอยู่ ศีลห้าศีลแปดศีลโบสถ ศีลของพระท่านก็227นั่นแหละเราก็ปฏิบัติตาม สภาพ ของเราที่ไม่ได้ บวชนักบวชอยู่มี การงานหน้าที่แล้วก็ศีลห้าก็เป็นพื้นเป็นประจำ เพื่อความร่มเย็นของตัวเองแล้วก็ ครอบครัว บ้านเมืองประเทศชาติมัน เพราะมันมีบางข้อก็เป็นสิ่งที่กวน คือมันไม่ ได้เสียแต่คนเดียวอย่างยาเสพติดนี้ มันเสียหมด เสียตัวเองก็เสีย ทำร้ายคนอื่นก็ไปทำโดยไม่รู้ตัวโดย ทำได้หมด ท่านถึงห้ามพระพุทธเจ้า ได้ห้ามมาแล้วเมื่อ 2,500 กว่าปี ศีลห้าศีลข้อที่ห้า สุรายาเสพติด ทุกวันนี้ก็ยาที่เขาจับกันอยู่นี่แหละ ยิ่งจับยิ่งเยอะ ยิ่งอันตรายก็ยิ่งเยอะ ยิ่งผลิตมาเยอะ อ้าวก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านทุกๆคนนะต่อไปนี้ก็จะอนุโมทนาให้พร เป็นอะไรนี่7 อ๋อวันคล้ายวัน เอา7 ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์มหาวชรราชธิรา ข้าพุทธเจ้าวัดป่าบ้านตาดและคณะศิษย์ พระหลวงตา วันคล้ายวันประสูตินะวันที่7อนิจจาวัตสังขารา อุปานวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามลันติจา มาลิสุจามาลิสเล ตาเทวหังมาลิสามิ นัตถิเมเอทาสังสโย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญทุกทิวาราตรีด้วยเทอญ
เอาต่อไปจะให้พรนะ เสร็จแล้วจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังมติตังตุมหังขิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา